สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูยอดฮิตนั่นก็คือผัดกะเพรากันนะคะ แต่ผัดกะเพราวันนี้เราจะผัดแบบแห้งๆ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำหน่อยๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ไข่ดาวสักใบนี้สุดยอดเลยค่ะ ส่วนผสมก็ตามนี้เลยค่ะ จะมีหมูสันคอสับ กะเพรา ใบมะกรูดฉีกเพิ่มความหอม พริกแดง พริกสวน กระเทียมจีน เครื่องปรุงก็จะมีซอสฝาเขียว ซีอิ๊วดำ ซอสหอยนางรม รสดีหมู น้ำตาลทราย แล้วก็ชูรสนี่ตามชอบ โขลกพริกกับกระเทียมนะคะ ความละเอียดนี่ตามชอบ ที่พี่แก้มใส่พริกทั้งสองอย่างอ่ะ เพราะว่าพริกสวนอ่ะมันจะให้ความหอม ใช่ไหมคะ แล้วก็พริกแดงเนี่ยมันจะเพิ่มสีสันให้ผัดกะเพราของเราน่ากิน ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันไปสักช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็เอาพริกที่เราตำมาค่ะ ลงไปผัดให้หอม ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ ขั้นตอนนี้อาจจะผัดไปจามไปนะคะ เนี่ยพอพริกหอมในที่แล้วเราก็เอาหมูสับอะค่ะ ลงไปผัดให้สุกนะคะ พอหมูเริ่มสุกเราก็มาปรุงกันเลยค่ะ ใส่ซอสฝาเขียว เศษ1/3ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 2ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหวานประมาณ 4 หยดนะคะ หรือว่าประมาณครึ่งช้อนชา รสดีหมู ครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายขาว 1ช้อนชาครึ่ง ชูรสปลายช้อน แล้วก็เติมน้ำล้างครกอะค่ะ ไปสัก 3 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำที่เราเติมอะมันจะช่วยทำให้เครื่องปรุงอะเข้าไปในเนื้อหมูได้ดีขึ้น เพราะว่าหมูเนี้ยเราจะไม่ได้หมักใช่ไหมคะ มันจะทำให้เข้าเนื้อได้ดีขึ้น ใส่ใบมะกรูดฉีกสัก 4-5 ใบเพิ่มความหอม ตามด้วยใบกะเพรา มากน้อยนี่ตามชอบนะคะ ใบกะเพรา แล้วก็ผัดเร็วๆสัก 4-5 ครั้งก็พอ ได้แล้วค่ะ เมนูยอดฮิตของเราผัดกะเพราแบบแห้งๆนะคะ ที่มีความหอมของใบมะกรูด ใบกะเพรา พวกพริก พวกกระเทียมนะคะ แล้วก็ได้กลิ่นของซีอิ๊วดำอ่อนๆนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ไข่ดาวกรอบๆอีกสักใบนี้สุดยอด ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ พี่แก้มฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ